ปรับกลางๆนะที่ 2K แล้วก็ใช้ Auto Adjust มีโหลดหน่อยๆ กราฟิกก็ ไหนอะกราฟิก นี่ ปรับเป็นกลางๆ เปิดเขาก็เซตไว้ให้ที่ 80 จะได้ frame rate เยอะๆ ที่ 2K นะครับ ลดรอยหยัก TAA FSR ปิด นะ ตามนี้นะ โอเค จึกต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 ึกคราวนี้ผมเร่งเสียงในเกมด้วยทุกคนจะได้ตื่นเต้นไปด้วยกัน มีโหลด มีโหลด มีโหลดก็เป็นธรรมดานะครับ ถ้าไม่มีโหลดแสดงว่า ไม่ใช่คอมธรรมดาเป็นพวก คอมสุญญากาศหรือ เขาเรียกอะไร พลังงานเซิร์น เป็นสุดยอดพลังงานอนันต์ Tesseract อนาคตเอา Tesseract มาใส่คอม ไม่ต้องใช้ไฟฟ้า ไม่ต้องเสียบปลั๊ก มี Tesseract อยู่เหมือนกับตรงกลางหัวใจของไอรอนแมนอ่ะ แค่นั้นอ่ะ มันก็ ใช้ได้ตลอด ไปเรื่อยๆ โอ้ย ไกล อยู่ไกลไม่เป็นไร รอด อยู่ไกลจนสุดสายตา เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ CPU ใช้แค่ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะคิดดูดิ i5 10400 นะ มีขายนะครับผม Gen 10 ก็ขาย Gen 11 ก็ขาย Gen 3 Gen 2 ก็ขาย โดนห้อยแล้วเพื่อน ยังไงล่ะเนี่ย ฮะ ในคลิปนี้เราจะมาดูกันว่าเสียงพูดของผมชัดขึ้นหรือเปล่า อุ๊ยเกือบแล้ว และเสียงในเกมตื่นเต้นพอหรือเปล่า ไปนี้ใครได้ไปนะครับ ใช้งานยาวๆบอกเลยสภาพแบบนี้ คัดสรรแต่สินค้าที่มีคุณภาพนะครับ ไม่มีใครช่วยเพื่อนเลยวะ ทางขึ้นมันอยู่ไหน ทำไมมืดจังเลยวะ ขึ้นทางไหนอะ มันเฝ้าเหรอ ขึ้นทางไหนวะ อ้าว มีคนช่วยมันแล้วอ่ะ เฮ้ย ไม่ โอ้ย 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 เฮ้ย เดี๋ยวอย่ามา มาแล้วมึง ซ้ายขวา ซ้ายกับขวา ซ้ายกับขวา โอ้ย โอ้ย อ่ะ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  อ่ะอ่ะ อ่ะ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 มันไปแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้ว มาแล้วอาศัยการใช้ชิบหายแล้วตัน ไอ้โรคจิต คิดว่าทำข้าได้ขนาดนี้แล้วเพื่อนข้าจะไม่มาช่วยข้าเหรอ อ่ะเอามันเดี๋ยวเพื่อนเอามัน เอามันเพื่อนเอามัน เอามันเพื่อนเอามัน คิดไม่ออกหรอกว่ากูจะคานไปไหน เฮ้ย ส่องมันส่องมันส่องตามันส่องตามัน ส่องตามันหลุด อ้าวหลุดแล้ว โอ้ย ส่องตามันส่องตามัน ส่องตามัน เอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิ เอาดิ เดี๋ยวไปซ่อมให้ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวไปซ่อมให้ นี่ไง หนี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  หนีไปซ่อมหาหัวเราะไปฮึๆเห็นไหมได้ยินเปล่า เพื่อนแม่งเล่นเก่งอ่ะอย่างนี้สบายเลย เพื่อนเก่งอย่างนี้จะไปแพ้ได้ยังไง จะอุ้ย ทำไมระเบิดล่ะ อ้าวเรียบร้อยล่วงไปหนึ่ง เฮ้ยมันล่วงใกล้ยังวะ อย่านะ เดี๋ยวมันล่วงใกล้ ไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงใกล้ เดี๋ยวมันตึกมาตรงนี้หรือเปล่า มันไม่ตึกมันไล่เพื่อนว่ะ ถ้ามันไล่เพื่อนเราไปช่วยเฟิงมินดีไหม อะ เอาไปช่วยดีกว่าเพราะว่าไอ้นั่นล้ม วิ่งไปช่วยเฟิงมินเลย ไอ้นั่นล้มก็ต้องช่วยไอ้นี่ ไปมึงอ่ะรีบหนีไป แขวนไหนวะโอ้โหแขวนโคตรใกล้ โอ้ยอย่าวิ่งทางเดียวกับกูไอ้มันมึงวิ่งเร็วจัง มาแล้วพี่เขามาแล้ว พี่เขามาแล้ว ไม่นะไม่ ไอ้ยาอย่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 า อย่าโอ้ย โอ้ พี่เขามาแล้วไง พี่เขามา ไอ้คนเก่ง คนเก่งขอบคุณ เฮ้ย นี่มันเล่นดีว่ะ เฮ้ย เล่นดีว่ะ เฮ้ย ช่วยกัน เฮ้ย โคตรโหดอ่ะ เฮ้ย แก๊งเราโคตรโหดอ่ะ เอามัน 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 โอ้ย ไม่ มา อย่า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  อย่าหนีไป อุ้ย ไม่ ไม่ อย่าให้มันแขวนฉันได้ อย่าให้มันแขวนได้ อย่าให้มันแขวนได้ อย่า กูรอดแน่ กูหลุด กูหลุดแน่ กูหลุดแน่ บอกกูหลุด กูหลุด หลุดแล้วแหลกด้วย ไม่ใช่หลุดธรรมดา หลุดแบบแหลก ไปเลย อย่าให้มันยิง มันยิงแล้ว โอ้ย ไม่ โซ่แซ่ โดนแขวนตรงนี้แน่ อย่านะมึง ไม่ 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 ฉันไม่ ฉันจะไม่ยอม อายชิบหาย เจ็บ เจ็บจักรแล้แม่งแขวนเอา เฮ้ย เอ้ย เอ้ย อยากไม่ยอมตายหรอก CPU 36% 51 62 องศาในห้องที่ตัวคนเล่นเนี่ยเหงื่อซก เปียกทั้งตัวเลยร้อน การ์ดจอทำงานดีครับ เยี่ยมเลยงานนี้สนุก ไหวไหม ตายห่า ทนไว้เพื่อน3เครื่อง ไม่ต้องมาช่วยนะช่วยก็ตายเหมือนกันน่ะวิ่งไหนดีวะ ทางไหนที่มันวิ่งแล้วรอดวะ ทางไหน ให้มาช่วยรักษาให้มา เฮ้ยรักษาให้ เอาโทรศัพท์มาทุกคนโทรศัพท์ผมมา สวัสดีครับ โอเคครับเปิดเข้ามาได้เลยครับ ผมว่างไว้แล้วครับใช่ครับ โอ้ไม่งั้นนะไม่ม้อยหรอก โทรศัพท์มา โอ้ นี่เพราะโทรศัพท์มานะเนี่ย ล่วงเลย ขอโทษเพื่อนด้วย อ๋อ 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 อ๋ออ๋อ ไม่นะ ไม่ อยากดอง ลาโลก เดี๋ยวเรามาดูสภาพภายนอกของตัวสินค้ากันนะครับว่าใบเนี้ยสวยขนาดไหนคุ้มค่าขนาดไหน เรียบร้อยง่อยไปเลย แทมแทม ดับ เป็นผู้ชมชมอะไรล่ะมันยังมีรอดอ่ะไม่มี ชมได้ป่าวะ อ๋อนี่ยังคานอยู่ <laughs> เรียบร้อย มอบซะเถอะ มอยซะเถอะนะ ไป ออก เล่นได้ลื่นๆปรับตามนี้ครับดูเฟอร์มากสักหน่อยสิ แวะดูสักนิดหนึ่งสิ GPU Z GPU Shark ไหนGTX 960 เนี่ย GPU เป็น GM 206 เทคโนโลยี 28 นาโนเมตร ASUS GDDR5 Samsung 128 บิต Memory 2 GB Bandwidth 115.2 บูทที่ 1291 เมกะเฮิรตซ์โอเค ผ่าน งานโอเค ไป shutdown มาดูความสวยงามกัน ว่าสวยขนาดไหน คุ้มแค่ไหน ถ้าได้ใบนี้ไปใช้ยาวๆ ปึ๊บ ดูกันนะครับ 6 พิน แบบนี้นะ ต่อเข้าไป power supply ดีๆหน่อย 80 พัท บอล 80 พัท silver 80 พัท gold ไปเลย อะไรอย่างงี้ ขอแค่มี 80 พัทที่ดี ยี่ห้อดีๆ อุปกรณ์คอมคุณนั้นก็จะดีอยู่ได้ยาวนาน สบายๆ นี่นะครับ ความสวยดูสิครับ โอ้โห โอ้โห ใกล้ไปไหม ฮีทไปนี่ ระบายความร้อน หนาๆ ไม่ใส่ถุงมือ อย่าเอามือไปจับแบบนี้นะครับ ตอนที่เพิ่งเล่นเสร็จแบบหมาดๆ นิ้วคุณจะอาจจะพองได้ นี่ พอร์ตด้านหลัง โอเคเลย ปึ๊บ อุ๊ย โดนฝั่งนี้ร้อน จับตัวพลาสติก นี่ ASUS STRIX สวยครับ สวย นี่ วับ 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 เพจหลัง วับ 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 Serial number F340YZ085910 และ วอยจาก JB 0582013950 งดงาม ปึ๊บปั๊บ ปึ๊บปั๊บ ผ่าน ใบนี้ใครสนใจได้ใบนี้เลยครับ GTX 960 2 กิก GDDR5 ใกล้ไปไหม ประมาณนี้นะ มีอย่างนี้ดีกว่าเนาะ หนึ่ง สอง สาม แชะ อ่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ขอบคุณที่รับชมมากเลยครับ